ปัญหาของบัตรทองกรุงเทพมหานครกำลังจะได้รับการแก้ไขด้วยนพรัตน์โมเดล ซึ่งคาดว่าจะเริ่มตั้งแต่ตุลาคม หกสิบเก้า ที่ผ่านมามีการพูดถึงโครงการนี้เพื่อแก้ปัญหาการส่งตัวผู้ป่วยสิทธิบัตรทองกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการการร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และกรุงเทพมหานครที่จะรวมเป็นเครือข่ายดูแลสุขภาพ ให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพโซนตะวันออก ซึ่งมีจำนวนผู้ป่วยบัตรทองมากถึง สามแสนห้าหมื่น คนหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรสิทธิบัตรทองทั้งหมดในกรุงเทพ โครงการนพรัตน์โมเดล จะมีโรงพยาบาลนพรัตนราชนีเป็นแม่ข่าย ให้กับพื้นที่กรุงเทพโซนตะวันออกแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นให้บริการต้องมีการเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุด เพราะโรงพยาบาลนี้ต้องดูแลผู้ป่วยสิทธิ์อื่นๆ ทั้งที่เบิกได้และจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองด้วย จึงต้องมีการจัดระบบและโครงสร้างให้สมบูรณ์ก่อน นายนายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่า การเตรียมความพร้อมนี้ต้องใช้เวลาเป็นการน้อยที่สุด หก เดือน หรืออาจเริ่มในงบประมาณหน้าคือตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อจัดระบบและโครงสร้างให้สมบูรณ์เพราะหากเริ่มในเวลาที่ยังไม่พร้อมอาจเกิดความโกลาหลและส่งผลเสียต่อคนไข้ ปัญหาที่โรงพยาบาลนพรัตนราชนีเผชิญกันในอดีตคือการจ่ายค่ารักษาให้คนไข้ที่ออกไปนอกเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลราชวิถีหรือจุฬาลงกรณ์ทำให้มีการเสียเงินมากถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีจึงเกิดปัญหาการขาดทุน ซึ่งการดำเนินโครงการนพรัตน์โมเดล จึงเป็นการพยายามแก้ไขปัญหานี้ นายนายแพทย์ณัฐพงศ์กล่าวว่าหากโครงการนี้สำเร็จจะช่วยให้ระบบปฐมภูมิในกรุงเทพเข้มแข็งขึ้น โรงพยาบาลนพรัตน์จะกำกับดูแลคลินิกในเครือข่าย และระบบส่งต่อจะมีความเป็นระบบมากขึ้น ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายโดยรวมได้ เพราะจะลดการใช้บริการที่ไม่จำเป็นและลดการเดินทางออกนอกเครือข่ายของผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลขนาดใหญ่ นายนายแพทย์ปิยวัฒน์ เลาหุตนนท์ ผอ.โรงพยาบาลนพรัตนราชนีกล่าวว่า หากโครงการนพรัตน์โมเดล เริ่มต้นจะทำให้มีผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้นในช่วงวันจันทร์ศุกร์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวัน และผู้ป่วยในแอดมิทเพิ่มขึ้น ยี่สิบ คนต่อวัน ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเพื่อป้องกันความเสี่ยงและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับคนไข้ แต่ก็มีปัญหาที่ต้องการการเตรียมความพร้อมอีกคือปัญหาด้านบุคลากร ซึ่งพยาบาลเพียงอย่างเดียวเกษียณไป สี่สิบห้า คนเมื่อช่วง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา จึงต้องมีการสรรหาบุคลากรเพิ่ม เพื่อให้มีความพร้อมในการดูแลรักษาให้ดีที่สุด โครงการนพรัตน์โมเดล จึงเป็นการพยายามแก้ไขปัญหาของบัตรทองกรุงเทพมหานคร โดยมีการร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลและกรุงเทพมหานคร เพื่อดูแลสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพโซนตะวันออก ซึ่งหากสำเร็จจะช่วยให้ระบบปฐมภูมิในกรุงเทพเข้มแข็งขึ้น และประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยได้อย่างมาก